สวัสดีครับ อันนี้ต้นไม้แหย่แย้นะครับ อันนี้ผมขอหลวงพ่อมา หลวงพ่อเอามาจาก สุโขทัยนะ ถ้าเกิดจะเอาไปปลุกเสก ให้ได้ผลดี เห็นหลวงพ่อบอกว่าต้องมี ใบจะต้องมีคล้ายๆลิปสติกตรงกลางเนี่ย ตรงนี้ นี่นะครับ นี่จะมีลิปสติก นี่นะครับดำๆเหมือนลิปสติก เหมือนทาลิปสติกทาปากตรงนี้ อันนี้ก็ ถ้าเอาไปปลุกเสก ให้เป็นสิริมงคลก็ ใช้ได้แล้วครับ อันนู้นต้นนู้นต้นใหญ่พุ่ง แล้วแต่ความเชื่อนะครับ ไม้แหย่แย้นี้ มันเป็นไม้โบราณ อยู่ในป่าลึก เอาออกมาก็ ต้องปลูกในดินที่ค่อนข้างสะอาดหน่อย นี่นะคะ แชร์ความรู้กันนะครับ มันมีหลายชนิดนะครับ ผมเคยเห็นเป็นเหมือนต้น หลิวก็มี แต่นั้นเหมือนเป็นไม้ น่าจะเป็น นำเข้ามา แต่อันนี้เป็น ไม้แหย่แย้บ้านเราเลยนะครับ ตามตำนานที่ มีพระนารายณ์ ท่านไป ถูกทิ้งไว้ในป่า แล้วก็บริเวณนั้นก็มีไม้แหย่แย้ แล้วท่านก็มีชีวิตรอดมาได้ก็ รายละเอียดก็ไม่ ยังไม่ชัดเจนมากนะครับ แต่นี้ผมว่า ผมชอบต้นไม้แปลกกันเนาะก็ ครับผม ลองเอามาปลูกดูมีดอกสวยงามนะครับ มีเมล็ดด้วยนะครับ